สวัสดีครับ จากสวนองุ่น ตำบลหนองบัว อำเภอนามุ่น จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ องุ่นที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้เห็นอยู่นี่ เป็นองุ่นอายุ 11 เดือนครับ ผลิดอกออกผลออกมาแล้วครับ แต่ว่าสีเขายังบ่ทันได้เต็มครับ องุ่นนี่เป็นองุ่นสีดำครับ ตอนเขายังน้อยอยู่น่ะ เขาสิเป็นสีเขียว เริ่มสิออกสีนะครับ เป็นสีเหลือง สีแดง แล้วก็ค่อยๆ ดำ องุ่นนี่ปลูกได้ครับ แถวภาคอีสาน แถวกาฬสินธุ์บ้านเฮาก็ปลูกกันหลาย แปลงของผมนี่ซื้อมาปลูกอยู่ 16 ต้น ก็ใช้เวลาแค่ 11 เดือนครับ ก็เป็นมือใหม่ครับ ก็ออกลูก ออกผลพอประมาณอยู่ แต่ว่าก็บ่สวยงามคือมืออาชีพ ท่านเพื่อนๆ หรือพี่ๆ น้องๆ ถ้าสนใจก็ลองซื้อมาปลูกครับ ปลูกง่ายครับ วิธีดูแลรักษาหรือขั้นตอนต่างๆ มาเบิ่งจาก YouTube ครับ ปุ๋ยต่างๆ ครับ เปิด YouTube เบิ่งครับ ส่วนวิธีการปลูก วิธีการตัดแต่งกิ่ง สิลงไว้ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ ขอสวัสดีครับ